ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ผมเก๋เกรดเดอร์นะครับ วันนี้มาดูวิธีการล้างถนนนะครับโดยอาจารย์ตุ้มครับโอ้โห ดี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 นะละฉีดล้างหน่อย เออ พอดี ฝนตกใส่ครับ เขาล้างทั้งวันเดินดึงสายทั้งวันโอ้ ลูกพี่ตุ้มมามาทำให้ดูครับว่า กระโดดขึ้นดารถ <laughs> เออคือนะ เออ เออ คนอะไรเยี่ยวใหญ่แท้เออดูฉีด <laughs> ไอ้หนุ่มพลังม้าไม่กล้าเรียกพี่ว่าสัน เยี่ยวทีถนนสะอาดหมดเลย นี่อะไรอันนี้ปั๊ม น้ำขวัญใจคนจนนะครับ ไม่ใช่ไม่ได้ใช้อ่าใช้ไอ้ปั๊มแรงดันนะครับ ปั๊มเหลี่ยมนะครับปั๊มนั้น ดันดีนะครับ อันนี้เตรียมจะทำทางเบี่ยงนะครับเนี่ยให้รถวิ่ง เอ่อทางที่กำลังล้างนี่แหละครับจะได้ ทำการรื้อตรงกลางออกนะครับ ตรงนี้จุดนี้มันเทสองเลนไม่ได้ครับมันเทไหลแล้วก็เลนสามเมตรห้าสิบไม่ได้ มันก็เลยต้องทำไหลให้ใหญ่นะครับ โดยการเอา ซอยซีเมนต์มาใส่ เพื่อให้รถสามารถวิ่งได้จะได้ ทำตรงกลางได้นะครับ แต่พอเอาหินมาใส่แล้วก็ต้องล้างนะครับเพราะว่ามันมีคราบหินเยอะ คราบฝุ่นหินนะครับ ถ้าปล่อยให้รถวิ่งเลยก็จะโอ้โหฝุ่นตลบอบอวน อันนี้ก็ความกว้างก็เพียงพอสำหรับการสัญจรนะครับ จริงๆอีกเลนหนึ่งมันก็จะอยู่ตรงเนี้ยตรงใต้นี่แหละครับ <laughs> ทีนี้มันเทไม่ได้ โอ้ น่าจะวันพรุ่งนี้นะครับน่าจะได้ เบี่ยง เราจะได้รื้อแอดฟันออก รื้อแอดฟันออกเสร็จก็จะรื้อ ไอ้ซอยซีเมนต์นะครับออกทีนี้ก็จะได้ทำงาน ดินนะครับ พอเอาซอยซีเมนต์ออกเสร็จก็ เอาลูกรังออกนะครับแต่ถ้าตรงไหนต่ำก็ไม่ได้เอาออกนะครับก็เราแค่รื้อแอสฟัลต์ออก ก็ทำการลงวัสดุนะครับแต่ตรงไหนสูงก็เราก็คัดให้มันถึงระดับงานดินนะครับ ตอนนี้ก็ พอตอนเราทำตรงกลางเราก็ดึง ให้รถบดเหยียบนะครับก็แตกหมดนะครับ โอ้ ดูสีหน้านะครับจริงจังมากเลยนะครับ เป็นไงล่ะขับแต่รถเกรดมาลองล้างถนนดูบ้างสิ แต่ว่าจังหวะเขาล้างเนี่ยมันก็ แดดร่มลมตกแล้วครับ ไอตอนคนอื่นล้างเนี่ยแดดเปรี้ยงเปรี้ยง <laughs> นี่แหละรถน้ำชุดใหญ่ก็จะมานะครับแต่ภาวนาขอให้ตกทีเถิดครับจะได้ล้างคราบฝุ่นออก ฝั่งนั้นก็ล้างเสร็จแล้วครับ อันนี้เหลือข้างเดียวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ